สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไป ดูนะครับว่าเฮ้ยบ้าน 4M ก็จบบอสงูชั้น 3 ได้นะครับ แล้วผมก็จะอธิบายด้วยนะครับ ว่าวิธีการจบยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูบัญชีบ้านผมก่อนนะครับ อันนี้คือ บ้านผม พลังบัญชีบัฟพลังบัญชีก็ 4.5M นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นบ้านเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะบอสงู ผมจบ ชั้น 3 ได้ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ นี่เลยครับ ทีมที่ผมจะใช้ก็เป็นทีมนี้เลยครับ มี DNA ดัตเฟย่าแล้วก็ เมกด้านะครับ ตัวที่ต้องปลดอาวุธให้ได้เลยนะครับ ก็คือตัวแรกเลยนะคือเฟย่านะครับ ตัวที่ 2 คือ DNA นะครับ นี่ 2 ตัวนี้ต้องปลดอาวุธนะครับ ถ้าไม่ปลดก็จะเล่น ชั้น 3 ยากนะครับ เมื่อกี้ก็ พูดผิดเล็กน้อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย โอเค นี่นะผมก็ปลดแล้วนะครับ DNA กับเฟย่านะครับ สมมุติถ้าเราไม่ปลด DNA ปลดแต่เฟย่าก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ มีโอกาสจบชั้น 3 ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันจะจบยากกว่า ถ้าไม่มีอาวุธ DNA นะครับ แต่ถ้ามีอาวุธ DNA นะครับ ก็จะทำให้ง่ายขึ้นมากนะครับ เพราะว่ามันจะไป ช่วยเสริม damage ตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีอาวุธจริงๆก็สามารถนะครับ ซื้อพวกชุดแฟร์พวก ทำอาวุธนะครับ พลังโจมตีนะครับ ให้ตันเลยนะ ก็จะทำให้จบได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องมีของแน่นนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะมาลงชั้น 2 ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าชั้น 1อ่ะผมลงไว้ให้แล้วนะครับ ในช่องเพื่อนๆก็ไปหาดูกันได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลงชั้น 2 ให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนจะไปดูอ่ะเดี๋ยวผมขอ อันนี้ก่อนนะ โค้ดเพื่อนนะครับ คลิกยากมากนะครับ ตรงที่ย้อนกลับอ่ะนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาได้แล้ว เพราะว่าตรงย้อนกลับของผมอ่ะมันอยู่มุมมากนะครับ ก็เลยคลิกย้อนกลับยากหน่อยนะครับ โอเคนะครับ โค้ดเพื่อนของผมนะครับ ใครที่อยากแอดผมมาเป็นเพื่อนในเกมก็แอดได้นะครับ เลขก็ 466364717 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ แอดมาได้เลยนะครับ โอเคปะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้าไปที่ชั้น 2 เลยแล้วกันนะครับ มาแล้วนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะ step การตีก็ง่ายๆครับ ก็ เร่ง passive อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเฟย่านะครับสำหรับ32 phase แรกนะ แล้วก็เร่งทุก passive skill ทุกตัวเลยนะครับ ทุกๆชั้นก็ตีเหมือนกันเลยนะครับ ตั้งแต่ phase 1ไม่ phase 1ดิตั้งแต่ชั้น1ยันชั้น3เลยนะครับ ก็รีบเร่งพวก passive อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเฟย่า ของเมกาด้า นะครับ passive ติดตัวนะ แล้วก็ของดัตด้วยนะครับ ก็น่าจะต้องไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า พวก passive เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับ ว่า passive แต่ละตัวเป็นยังไงนะ สมมติดัตนะครับ ก็ passive นะครับ เป็น buff เทานะ ลด damage ที่ได้รับนะครับ แล้วก็ของเฟย่าก็เป็น ทุกครั้งที่ใช้การ์ดก็จะเพิ่ม stat นะครับ เมกาด้าก็เพิ่มเลือดนะ ทุกครั้งที่ใช้การ์ดนะครับ โอเคมา ทีนี้เราต้องล้างนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างนี่ turn หน้าเรา ตายแน่นอนนะครับ เราก็ต้องล้างนะ นี่ก็การ์ดขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสตายสูงนะ turn หน้านะครับ นี่แหละครับ ถ้าสมมุตินะครับ ถ้าบ้านไม่โตนะ มันก็จะทำให้เราเล่นยากขึ้นมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ คือถ้าของไม่ถึงจริงๆอ่ะ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นก็ได้นะครับ เอาไว้ค่อยบ้านโตหรือของแน่นค่อยเล่นก็ได้ครับ เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะได้รีบ่อยนะครับ ถ้าของไม่ถึงนะครับ พวกชุดเพลย์อะไรนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้า ไม่มีก็ทำให้เล่นยากมากนะครับ โอเค ใน turn นี้นะครับก็จะ ทำอย่างนี้ไปนะครับ แล้วก็ ลดเกรด ulti ก่อนนะครับ นี่คือ ulti เดียนี่เพื่อเด้งฮิวนะครับ แล้วก็ล้าง buff ของดีนี่ ไม่ใช่ล้าง buff ของดีนี่เมกาด้านะครับ มา ถอน debuff แล้วก็ฮิวให้เพื่อนด้วยนะครับ ถ้าใครจะใช้ทีมนี้ก็คือต้องมีตัวตามภาพแล้วนะครับ ถ้าอยาก เล่นได้นะครับ แล้วก็ ต้อง ปลดอาวุธด้วยนะครับ ของเฟย่านะสำคัญกว่าเพื่อนเลยก็ต้องปลดอาวุธของเฟย่านะครับ ถ้าไม่ปลดก็คือยากจะจัดนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะ อันนี้ก็คือผมจะ ulti ไปเลยนะครับ ติไปเลยนะครับ แล้วก็ ulti ดัดนะครับ ulti ดัดไว้นะครับ เมื่อกี้ก็ พูดผิดนะ ulti ดัดนะครับ ยัดไปเลยนะ ก็เคลียร์การ์ดด้วยนะครับ บึ้มไป อย่างนี้นะครับ ตีดัดปิดเลยนะครับสำหรับ phase แรกนะ เพราะว่าเราต้องล้าง debuff อมตะของบอสนะครับ ถ้าไม่ล้างก็คือไม่ตายนะเลือดมันก็จะอยู่ แบบเล็กๆอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ เข้าเฟส2มาก็ ระดับชั้น2นะครับ มันปรับใหม่แล้วนะ แต่ก่อนนะมันเป็น debuff เทานะครับ ตอนนี้มันเป็น debuff แบบล้างได้นะ ก็คือ ผมจะทำอย่างนี้ฮิวไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย ปลดนะครับ ถอน debuff เทาของบอสนะครับ เราต้องถอนแค่2อันเท่านั้นนะครับ ถ้าถอน3อันนะมันจะมี buff นะครับ เป็น buff โจมตีแรงขึ้นนะครับ ก็คือ แนะนำว่าอย่านะครับ เดี๋ยวแตกก็ได้นะครับ ถ้าเราถอน3อันนะครับ โอเค อันนี้คือผมแค่ ตีฮิวขึ้นมาติฮิวขึ้นมาเฉยนะครับ ก็เลยใช้ก่อน ถอน debuff เทานะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้หลังนะครับ มันจะฮิวไม่ได้นะ เพราะเราโดนแปะ debuff นะครับ ทุกครั้งที่เราถอน debuff เทานะครับของบอสนะ จะเป็น debuff บัฟโลนะครับ เป็น debuff โลนะ ถ้าเรามี ตั้งท่าของ DNA เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะตายเลยนะครับ เพราะว่า DNA มันยืนสบายอยู่แล้วนะครับ ที่ต้อง เอาตอนนี้ก็คือต้องมี ล้าง buff นะครับ แต่ว่าไม่มีนะ ก็เลย ก็ค่อยเล่นไปก่อนนะครับ อย่างนี้เลยนะ โอ้ลืม เดี๋ยวผมขอรีเกมก่อนนะครับ ผมลืม <laughs> เพิ่งพูดไปเลยนะครับ ก็ขอไปด้วยนะ เดี๋ยวผมขอรีเกมก่อนนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้น debuff นะครับ เห็นไหม ตรงมุมซ้ายของบอสนะครับ เป็น debuff เทาอ่ะ เพิ่ม damage ขึ้นมากนะครับ ก็คือถอนครั้งที่3ไม่ได้นะ ลืม โอเค เดี๋ยวผมขอรีเกมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มา โอเคครับ ผมก็ไปรีมาแล้วนะเมื่อกี้ ก็แนะนำว่าอย่าถอน3อันเหมือนผมนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมนะครับ ก็เลยไปรีมานะครับ เราก็ค่อยๆตีเอานะครับ อย่าไปรีบนะ ถ้า turn หน้าผมว่าถ้าได้ ถอน debuff ของ มิกาด้ามาก็น่าจะ work นะครับ โอ้โหการ์ด ยากนะครับอย่างนี้ยากนะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังดีหน่อยนะครับที่เรามี การ์ดนะครับลดเกรดถ้าไม่ตายของบอสนะครับ โอเค เข้า turn แรกเราก็ถอนไปเลยนะครับ ทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ เป็นการเคลียร์การ์ดด้วยนะครับ ที่จริงอ่ะเราควรจะเก็บการ์ด damage ไว้สักใบนะครับขั้น2ขั้น3นะไม่ของดัตก็ของเดียเน่นะครับ การ์ดตีเดียวนะเพื่อว่า เวลาเข้า phase สุดท้ายนะครับ เราจะได้ยัดแรงๆนะเพราะว่ามันต้องใช้ damage มากนะครับในการ ที่จะไปใน phase ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีตอนเข้า phase สุดท้ายแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บการ์ด ulti ของดัตไว้เลยนะครับ อันนี้คือการ์ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะจบแล้วนะ phase นี้ โอเคจบนะครับ ถ้าการ์ดได้ตีเดี่ยวของดีนี่มาอีกสักใบก็น่าจะดีนะครับนี่ถ้าได้ passive นะครับเป็นตัวเพิ่มเลือดอย่างนี้นะครับก็ถือว่าดีเลยนะ ว่ามันจะทำให้เราเล่นง่ายนะครับสำหรับ passive ตัวนี้นะมันแค่เพิ่ม เลือดแค่นั้นเองนะครับสำหรับ passive ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่าเพิ่มเลือดเท่าไหร่นะครับ เพิ่มเลือดก็ 15% นะครับ ดีกว่า passive ตัวอื่นนะสำหรับบอสนะครับ โอเคนะครับมันจะมี debuff นะครับเห็นไหม ไม่ใช่ debuff ดิเป็น buff ของตัวมันเองครับเป็น buff ฟ้านะ buff โล่นะครับเราสามารถเอาถอนได้นะครับ ถ้าเราไม่ถอนมันจะยิ่งเพิ่มมาเรื่อยเลยนะสูงสุดประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับมันเพิ่มมาเรื่อยเลยนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ถอนมันจะ มี turn ต่อไปอ่ะมันจะมี debuff เทานะครับทีนี้เป็น debuff เพิ่มเลือดนะครับเด้งเลือดนะเป็นรูปหัวใจนะครับ แต่ว่าใน turn นี้ผมก็จะ ถอนไปเลยนะครับแล้วก็ ทำอย่างนี้นะครับ โอ้การ์ดขึ้นสลับกันมากนะ อันนี้คือเราต้องทำให้ครึ่งหลอดนะครับถ้าไม่ครึ่งหลอดก็ มันจะ มี buff เพิ่มโจมตีของตัวมันเองด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าเราไม่ตีเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับ มันจะ เกจด้านซ้ายนะครับ เกจ ตรงนี้นะครับ เกจอมตะนี่นะ มันก็จะไม่ลดด้วยนะครับ โอ้โห การ์ด ถ้าการ์ดก็ไม่ค่อยสวยก็อาจจะได้รีนะครับ โอ้โห การ์ด ไม่ค่อยสวยนะ อันนี้ก็คือต้อง โอเค ทำอย่างนี้แล้วกันนะครับ การ์ดไม่ค่อยสวยนะ ถ้าการ์ดล้าง debuff ขึ้นมา ก็น่าจะดีนะครับ ตานี่ บิน นี่ก็ได้ยังไม่บินนะ บินเนี่ยรอบนี้ โอเคบินนะครับ ก็ ต้องได้รีนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เข้าเฟสสุดท้ายเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไป ฟาร์มมาใหม่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าบ้านไม่โตแล้วก็ ของไม่เยอะนะครับ ก็น่าจะได้รีมันผมนี้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ไปมาแล้วนะก็ ถือว่ารอบนี้ก็การ์ดใช้ได้เลยนะครับ ผมไปรีมาแล้วนะ เพราะว่าผมได้การ์ดตีเดี่ยวขั้น3ของดัตมาด้วยนะครับ สำหรับเฟสนี้แล้วก็ได้ ulti มาทุกตัวเลยนะ ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ผมได้ตั้งท่าไว้ด้วยนะครับ เป็นตั้งท่าขั้น2ด้วยนะครับ อยู่ได้3 turn นะ เป็นการเปิดเฟสมาได้ดีมากนะครับ ถ้าเปิดมาอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรา ทำอย่างนี้นะครับ โอเค ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว เราล้าง debuff นะครับ debuff ฟ้านะ แล้วก็ข้อสำคัญนะครับสำหรับ phase สุดท้ายของชั้น2นะครับคือทุกๆครั้งนะครับเราต้องให้ได้นะครับล้างการ์ดล้าง debuff มานะครับ เพราะว่ามันจะ ติดกัดก่อนนะครับที่ผมเหมือนผมติดตอนนี้นะแต่ว่าการ์ดไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ค่อยๆสะสม damage ไปนะ นี่ก็ จะทำอย่างนี้นะครับ โอเค อย่างนี้เลยนะครับ เพิ่มไปเลยนะ แล้วก็ต้อง ใน turn แรกเราต้องทำให้เลือด เกินครึ่งหลอดนะครับของเลือดบอสนะ โอเค เพื่อจะได้ลดเกจด้านซ้ายของบอสนะครับ โอเคการ์ด ล้าง debuff ขึ้นนะถือว่าสวยนะครับ แล้วก็บอสมีถอนตั้งท่าด้วยนะลืมบอกนะครับ ไม่ใช่ลืมบอกนะครับลืมนะครับว่ามันมีการ์ดถอนตั้งท่าด้วยนะ โอเคมา ทีนี้เราจะตั้งท่านะครับเพื่อ เอาศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ แล้วก็จะทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ ทำอย่างนี้ โอเคทำอย่างนี้ก่อนนะครับ
面倒かけないでよね。
เพราะยังไงเราก็มีอันติของเอเน่ฮิวให้เพื่อนอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะ
クレイジーラッシュ。
โอเค การล้าง debuff ขึ้นอีกแล้วนะครับ ทำอย่างนี้ ตั้งท่าไปก่อนนะครับทำอย่างนี้ ก็ทำอย่างนี้ นะครับ เพื่อจะได้เอา อันติของ DNA กับอันติดัต ไว้ปิดเฟสสุดท้ายนะครับตีของ DNA นี่น่าจะยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันขาดอีกเกตหนึ่งนะ แต่ว่าผมเอาแค่4เกตก็พอนะครับ เอาไว้ลด เกตอันติของบอสนะครับ แต่ว่าผมเอาอันติของดัตไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ล้าง buff ของบอสนะครับ buff ฟ้าดูดิ บนหัวของบอสนะครับโคตรเยอะเลยนะ ก็ถ้าเราไม่ล้างนี่ตีไม่เข้านะครับ คือต้องล้างนะ โอเค มาทีนี้ ล้างไปนะครับ ก็ทำอย่างนี้ โอเค น่าจะตายนะ โอเคตายเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชั้น2นะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่ายาก ถ้าเราได้ตีเป็นสักหน่อยก็ เริ่มไม่ยากนะครับ แต่อาจจะต้องรีหน่อยนะ เพื่อนๆก็สามารถไปลองปรับวิธีการตีกันได้นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำเลยก็คือ เฟส3ชั้น2นะครับ เราต้องมีการล้าง debuff หน่อยนะครับ ถ้าไม่มีก็โดนกัดก่อนเรื่อยๆนะ หรือถ้าเรามี DNA นะครับ ulti ของ DNA นะครับ มาฮิวให้เพื่อนก็ถือว่าทดแทนตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ชั้น3ว่าผมจะทำหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันข้างหน้าครับ ไปละ